สวัสดีมีเงินล้าน กับผมผู้หมวดอูรู้ทางรวย ช่วยเตือนภัยครับพี่น้องครับ ระวัง ก่อนจะเอาอะไรเข้าปาก ให้ดูฉลากด้วยนะครับ เอ้า เป็นยังไงวางท่านผู้หมวด เอ้า คนเราครับชีวิตเราจะอยู่จะกินอะไรก็ต้องดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาเอามาให้นู่นนั่นนี่เสร็จปั๊บยาดียาผีบอกนู่นนั่นนี่เสร็จปั๊บใส่ปากเลย ไม่ได้นะครับ มันคนละอย่างกับนี่นะครับ นี่ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกอะไร มันใช่ไหมมันนี่เราไปขุดมาจากที่เราปลูก พอขุดเรามาจากปลูกเสร็จแล้วก็อะไรมานึ่ง อันนี้มันไม่จำเป็นต้องดูฉลาก แต่สิ่งที่ผมพูดนี่หมายความว่าไอ้ที่บอกว่าต้องดูฉลากเนี่ย เอาอย่างเนี้ย อย่างงาดำเนี่ยทำไมต้องดูฉลากครับ ที่ดูเพราะอะไร เพราะมันเป็นสารสกัด สารสกัดเย็น แคลเซียมสูง ลดอาการอะไรครับ ปวดข้อ ปวดเข่า บำรุงตับ บำรุงสมอง แล้วที่สำคัญครับ นี่คือสิ่งที่เขาบ่งบอก บรรเทาอาการอะไรมั่ง อาการปวดข้อ อาการอักเสบ ผิวพรรณ เส้นผม การเกิดโรคมะเร็ง บำรุงหัวใจ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ที่สำคัญลดน้ำตาลในเลือดด้วย นี่ไง ถึงให้พวกเราดูฉลากไง พอดูฉลากไม่พอครับ ดูเขามีเครื่องหมาย นี่เขาเรียกว่าอย.ได้รับประกันจากคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค อย.และที่สำคัญครับ รู้ว่าผลิตที่ไหน โรงงานอยู่ตรงไหนอะไร วันเดือนที่ผลิตวันหมดอายุ มีข้อห้ามด้วย ห้ามอะไร ห้ามใครทานมั่ง ไม่ให้ใครทานมั่ง เด็กและสตรีที่มีครรภ์ว่ายังไง การดงการดื่ม นี่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบ่งบอกหมดแล้วครับ นะ ไม่ใช่อย่ามาง่าย พอพวกเรามาง่ายไปไงครับ อะไรก็ไม่รู้ขยุกขยุยมาเดี๋ยวนะแป๊บนึง แล้วก็ใส่ซองอะไรก็ไม่รู้เนาะ แล้วปัจจุบันนี้พี่น้องครับ การผลิตทุกวันนี้มันต้องผ่านโรงงานที่ได้มาตรฐาน ได้มาตรฐานสากล ไม่ใช่โอ้ยมาแม่นะผู้หมวด อันนี้มันเป็นสินค้าเฮ็ดมือ ก็แรกสินค้าทำมาจากมือ คุณได้ผ่านการทดสอบหรือยัง ผ่านทางทดสอบได้ไหมว่าคุณไม่มีสารหนูไม่มีสารนู่นสารนี่อะไรต่างๆที่เข้าไปเจือปนแล้ว การผลิตของคุณได้มาตรฐานไหม ถ้าไม่ได้มาตรฐานแล้วสิ่งอะไรแปลกปลอมเข้าไปล่ะครับ ชีวิตคนเราครับ พี่น้องครับชีวิตของทุกคนมีค่าทั้งนั้นแหละครับ เพราะนั้นสิ่งที่มีค่าดีๆก่อนเราจะเอาอะไรมาดูแลตัวเองบำรุงตัวเองเนี่ย ต้องดูให้ดีครับ ดูให้ดีว่ามันมีประโยชน์กับเราไหม พี่น้องจำได้ไหม ตามใจปากจะเป็นหมู ตามใจน้องหนูเป็นเอดส์ เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับสิ่งนี้ นะ เล็กๆน้อยๆจากผมผู้หมวดอูรู้ทางรวยช่วยเตือนภัย นะ ที่สำคัญครับอีกอย่างหนึ่ง ในนี้ ถ้าพี่น้องซื้อกินซื้อใช้ กับ IDM นี่ ซื้อกินที่ใช้กับ IDM เนี่ย นะ พี่น้องก็ เขาเรียกว่า 1 สุขภาพดี 2 มีตังใช้ ได้ท่องเที่ยวมีอิสรภาพทางด้านการเงินด้านเวลา โอกาสดี มีไม่มากหรอกครับ เพราะนั้นวันนี้หลายๆท่านที่เข้ามาจงโชคดีมีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้าน ให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>